Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับก็วันนี้ มาพูดคุยกันหน่อยครับพอดีมีข้อความ เข้ามาที่เพจกันเยอะเลยนะครับนะให้ผมช่วยหารถให้หน่อยนะ ก็ต้องบอกก่อนครับทางช่องนี่ไม่ได้เป็น ร้านนะครับหรือว่า รับจัดหารถนะครับพอดี ผมแค่ช่วยโปรโมทสำหรับคนที่มีรถเล็กรถเคคาร์รถกระป๋อครับนะ ที่อยู่ในกลุ่มนะครับนะก็ ใครอยากจะขายนี่ผมก็ช่วยโปรโมทให้เท่านั้นนะครับนะไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเจ้าของรถด้วยนะครับ ก็เห็นว่ามัน ไม่ค่อยมี โชว์รูมหรือว่ามีเต็นท์นะครับทั่วไปครับนะ เวลาคนที่เขาอยากจะได้อะไรประมาณนี้ก็ จะหายากนะครับผมก็เลย ถ้าเจอคนที่โพสต์ไว้ในกลุ่มเนี่ยผมก็จะ รวบรวมเอามาไว้ให้นะในช่องนะครับแล้วก็ในเพจนะครับ จะได้แบบ ตามหากันง่ายๆหน่อยนะไม่ต้อง ไปดูหลายที่ครับนะ แล้วก็ ใครที่ ถูกใจคันไหนครับก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยนะครับไปลองขับลองเทสดูด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นตัวจริงเหมือนกันนะครับ ก็ได้แต่ แชร์หรือว่า บอกสเปคตามที่เขาลงไว้ให้นะครับ คร่าวๆนะแต่เรื่องถ้าคุณอยากจะได้เนี่ยคือแนะนำให้ไปลองขับลองเทสดูก่อน จะดีกว่าครับไม่ต้องรีบโอนจองนะครับนะไม่ต้องรีบโอนจองคือ ถ้าคุณจะโอนจองเนี่ยผมอยากให้คุณมั่นใจก่อนว่ามันดีจริงเช่นถ้ามีเพื่อน อยู่ใกล้เคียง หรือว่า ยังไงอ่ะคุณพอจะดูเป็นอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาครับอย่างบางคนนี่ เห็นเขาลงขายอยู่เชียงใหม่แต่ว่าตัวเองอยู่กรุงเทพอะไรประมาณนี้นะว่าก็กลัวว่าจะไม่ได้ก็เลยรีบโอนจองไปก่อนไปถึง วันที่ไปดูตัวจริงๆตัวเป็นๆมันไม่ตรงปกไม่ตรงตามที่เราคิดไว้นี่มันก็แบบเสียนะเสียแบบเสียความรู้สึกด้วยเสียเวลาด้วยนะไปไกล ก็เลยอยากให้คุณมั่นใจก่อนนะถ้ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ไหว้วานให้เขาไปดูให้เบื้องต้นก่อนนะถ้าเกิดอยากจะโอนจองจริงๆครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า มันยังไงอ่ะมันไม่มีหนทางจริงๆอ่ะคุณก็ต้องชั่งใจเอาเองนะครับว่าคุณจะ เสี่ยงหรือว่าไม่เสี่ยงนะแล้วก็รถเนี่ย เวลาคุณไปดูเนี่ยผมแนะนำ มันต้องดูอะไรอ่ะ ดูราคาอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอครับมันต้องดู เรื่องรายละเอียดเช่น เลขแชสซีเลขตัวรถเนี่ยมันตรงกับเล่มไหมนะ พวกนั้นนะพวก รายละเอียดเครื่องว่าเขาแจ้งลงเล่มหรือยังบางคันเนี่ยมันเปลี่ยนมาไงเปลี่ยนเครื่องมาแล้วครับนะมันก็อาจจะไม่ตรงนะครับ ต้องเช็คดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางคันเนี่ย รถ เป็นรถอะไรอ่ะอย่างเช่น เป็นรถกระบะแต่ว่าทะเบียนเป็นตู้นะตู้บรรทุกเนี้ย ถ้าคุณจะไปต่อเนี้ยมันก็ไม่ได้นะ มันก็ต่อไม่ได้คุณจะต้องไปหาตู้มาใส่อีกถึงจะเวลาต่อถ้าต่อแบบปกติ ทั่วไปอ่ะมันก็จะ ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิด เราจะไม่พูดถึงต่อนอกอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องซื้อขายเนี่ยผมอยากจะให้มัน ตรงไปตรงมาครับถ้าเกิดเป็นตู้บรรทุกก็ควรมีตู้มาด้วยนะแล้วก็ อะไรอีกอ่ะอย่างเช่น ถ้าเป็นตู้นะรหัส เอาเป็นกระบะดีกว่าถ้าเป็นกระบะที่ผมใช้อยู่เป็นรถกระป๋อที่ว่าเป็นลักษณะรถกระบะเนี่ยอย่างรุ่น S100 ของผมเนี่ยมันจะเป็นรหัส ที่ตอกมากับที่รถนะใต้เบาะนะ ไปเปิดดูครับก็จะต่อท้ายด้วยตัว P นะจะเป็นรถกระบะนะครับในเล่มก็จะเป็น P เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิด คันไหนเป็นตู้มาเนี่ยมันก็จะเป็นตัว V ต่อด้วยตัว V ข้างท้าย เลขนะครับอันนั้นก็คือ เดิมๆเขาว่ามาเป็นแบบรถตู้คาโก้มาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับดูเรื่องรายละเอียดตรงนี้ให้ดีด้วยครับ บางคนนี่มาได้สภาพกระบะสุดท้ายต้องมาหาตู้ใส่ทีหลังนะคุณจะต้องเสียเงินเพิ่มนะจากที่ แทนที่ว่าจะได้ใช้ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องมีเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้เข้าไปอีกครับก็เลย อยากให้ดูเรื่อง รายละเอียด ต่างๆด้วยครับนะไม่ใช่ดูที่ราคาอย่างเดียวครับ บางคันนี่มีเล่มไม่มีเล่มนะ ถ้าไม่มีเล่มเนี่ยก็ คือบางคันเนี่ยสภาพแบบสวยมากเลย คือแบบเอาว่าเป็นว่าสวยเลยครับ แต่ว่าราคาถูกเพราะว่าไม่มีเล่มนะบางคนเขาลงไว้ สภาพเราก็เห็นว่าเว้ยมันน่าใช้งานเว้ยมันยังใหม่อยู่อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ามันเป็นรถที่ประกอบขึ้นมาใหม่ไง มันเลยไม่มีเล่มนะครับแล้วซึ่งวิ่งตามท้องถนนเนี่ยไม่ได้นะหรือว่าถ้าเกิดโดนตรวจสอบขึ้นมาเนี่ยคุณ โดนค่าปรับอีกเป็นแสนนะครับก็ชั่งใจดูดีๆนะครับคือรถอะด้วยตัวรถอะมันดีมันใช้งานอะพูดถึงถ้าเกิดใช้งานเนี่ยมันใช้งานดีเอาไปใช้งานในพื้นที่ปิด ในบ่อในไร่ในสวนหรือว่าในฟาร์มนะครับนะคือมันดีเลยแหละ อันนี้ก็คือพูดถึงคุณลักษณะการใช้งานนะมันดีเลยครับมันคุ้มมากราคา ไม่ถึงแสนเนี่ยสภาพใหม่ๆเนี่ยมันใช้ดีเลยครับต่างจังหวัดถ้าไม่มีตำรวจจับนะโอ้สบายถ้าเกิดคุณเอารถประเภทนั้นน่ะ มาวิ่งตามถนนแล้วเกิดคุณโดน หรือว่าคุณชอบโพสต์รูปนะ อะไรประมาณนั้นมันจะมีพวกเจ้าหน้าที่ที่เขา เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะสายลับอะครับนะเขาก็จะมาตรวจสอบคุณนะ แล้วก็อาจจะโดนได้ครับโดนปรับทิ้งก็ เป็นแสนนะครับบอกก่อนเป็นแสนนะครับ โดนปรับนี่ก็คือพวกเสียภาษี นะเสียภาษี แต่คุณก็อาจจะไม่ได้เล่มอยู่ดีนะแค่เสียภาษีเฉยๆเหมือนรถคุณหนีภาษีอะไรประมาณนั้นแหละครับ แค่เป็นเสียภาษีแต่ก็ไม่ได้เล่มไม่ได้จดทะเบียน นะ เดี๋ยว ก็จะเป็นเรื่องราวครับอันนี้ก็ผมแจ้งไว้นะผมแจ้งไว้ คือผมจะไม่ได้บอกว่ารถที่ไม่มีทะเบียนเนี่ยเป็นรถที่ไม่ดีนะ มันแค่ ไม่ถูกกฎหมายแค่นั้นเอง ถ้าเกิดคุณ เหมือนชาวบ้านเราอ่ะเราก็อยากจะซื้อรถในราคาถูกนะบางครั้งนี่เราไม่ได้ ตั้งใจจะเอามาวิ่งตามท้องถนนหรอก ก็ซื้อรถพวกนั้นมันถูกนะวิ่งดีใช้งานดีเหมือนกันนะรถเบาๆวิ่งเข้าสวนเข้าไร่ติดลมหรือว่าอะไรเงี้ยช่วยเอาคนสัก เสียคนช่วยกันยกเนี่ยก็คือหลุดแล้วครับไม่ต้องใช้รถมาลากอะไรหรอกครับนะ รถเพราะรถมันเบานะ วิ่งดีครับอะไรก็เปลี่ยนเป็นชิ้นๆได้เลยมันผุชิ้นไหนก็ยกเปลี่ยนขึ้นสนิมมันยกเปลี่ยนไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะซื้อรถราคา เป็นแสนๆมานี่ถ้าเกิดมาผุมาพังโดนน้ำเค็มอะไรประมาณนี้ก็เป็นริ้วเป็นรอยเราก็เสียดายไม่กล้าใช้งานใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่ารถแนวนี้มันก็ดีเว้ยประหยัดดีด้วย รถไม่มีภาษีนี่ คันสัก 40,000 50,000 นี่ซื้อได้แล้วนะแต่ว่ามันขึ้นตามสภาพด้วยนะมันขึ้นอยู่กับสภาพด้วยถ้าเกิดรุ่นใหม่ๆหน่อยก็อาจจะ 70,000 80,000 อะไรก็ว่าไปครับ ไอตัว 70,000 80,000 เนี่ยส่วนใหญ่สภาพมันจะสวยครับสภาพมันจะสวย <laughs> แต่ว่าไม่มีทะเบียนคนก็อยากจะได้คนก็ซื้อมาเสร็จปั๊บเอ้าเฮ้ย สมาชิกใหม่ๆอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเฮ้ยมันสวยซื้อมาเสร็จปั๊บเอ้าเฮ้ยมันไม่มีทะเบียนไว้ ใจก็คิดว่าเดี๋ยวซื้อมาก่อนไปต่อได้ไปจดได้ไปทำได้สุดท้าย มันทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้มันก็ คือเหมือนเสียความรู้สึกนะ ก็เลยอยากให้ใครที่อยากจะได้นะสมาชิกใหม่ๆอยากจะได้นะควรศึกษาให้ดีก่อนนะเพราะว่ารถกระป๋อเนี่ยมันไม่ใช่รถทั่วไปที่ว่ามันขาดแล้วถ้ามันขาดเกินเนี่ยมัน ต่อโคตรลำบากเลยนะครับนะ ต่อโคตรลำบากเลยแล้วก็ โอนเนี่ยการโอนเนี่ย ซื้อทะเบียนจังหวัดไหนนี่ก็คือโอนจังหวัดนั้นนะทำเรื่องจังหวัดนั้นนะครับคุณอยู่เชียงใหม่ รถทะเบียนเชียงใหม่แต่คุณอยู่กรุงเทพคุณก็ต้องไปทำเรื่องที่นู่นนะครับ ไม่ว่าจะส่งใครไปแทนหรือว่าอะไรก็ตามแต่คุณต้องไปทำที่นั่นนะครับไม่สามารถ โอนเรียกอะไรอ่ะ โอนลอยเหรอโอนลอยได้นะ อันเนี้ยก็คือลองดูรายละเอียดดีๆครับ จะมีอะไรอีกล่ะที่จะมาเตือนนะ แล้วก็เรื่องอะไรคนถามมาว่าอะไรเนี่ยถามมาเยอะมากอะไรหายากไหมหายากไหมอะไรหาไม่ยากนะถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องเป็นพวก อะไรอะชิ้นส่วน ที่ใช้สำหรับซ่อมให้มันแบบวิ่งได้อะมันไม่ยากนะ ที่มันจะยากคือส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก part ครับพวก body อ่ะบางชิ้นที่ว่ามันพิเศษจริงๆบางรุ่นเนี่ย เราซื้อมาเนี่ยอย่างของผมเนี่ยซื้อมานะ กระจังหน้าคือมันแปลงมาไงมันไม่ใช่เป็นรุ่นแบบ ปกติแบบพื้นฐานที่เขาทำมาครับก็อันนั้นคือแบบเลย หา จนป่านนี้ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้เลย ก็เลย ถามว่ารถมันวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้ครับแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์ครับเพราะว่า ความสวยงามบางชิ้นเนี่ยมันหายไปมันยังหาซื้อไม่ได้ <laughs> คือต้องรอครับแต่ถ้าเกิดเอาแค่ว่าอะไรที่มันจะทำให้รถวิ่งได้เนี่ยมันหาไม่ยากนะพวกรถแนวนี้นะครับเป็น รถญี่ปุ่นมันหาไม่ยากครับ ก็ ตอนนี้ก็ที่คิดออกก็เท่านี้นะผมไม่ได้จดสคริปต์มานะครับนะก็เลยอาจจะแบบฟังบางครั้งมันวกไปวนมานะครับก็ถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะเดี๋ยวผม อ่านแล้วก็จะมาทยอยตอบให้นะอันไหนที่ตอบได้นะส่วนใหญ่ที่จะตอบไปได้คือ เรื่องซ่อมรถเพราะผมเป็นสายใช้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เวลาจะแนะนำนี้ก็คือแนะนำให้มัน จบอะ คือจบไปเลยคือจะไม่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเอามาแล้วก็มาทำตรงนี้ดีกว่านะยอมซื้อ ไอ้คันที่มันถูกๆมาแล้วเดี๋ยวเข้ามาซ่อมเอาอะไรเงี้ยอันนี้ผมจะไม่แนะนำเพราะผมทำไม่เป็นผมแนะนำไม่ได้นะครับนะ แต่แนะนำช่างได้ใครแบบหาช่างไม่ได้นะอยู่แถวกรุงเทพพระราม2อะไรประมาณนี้ผมแนะนำช่างให้ได้เพราะว่า ผมพอรู้จัก อยู่หลายเจ้าอยู่นะที่ทำรถกระป๋อนะครับ ส่วน ถ้าเป็น เรื่องทั่วไปอ่ะช่างส่วนใหญ่ทำได้นะตามอู่นะ ไม่มีปัญหาครับเวลาเรื่องซ่อมเรื่องอะไรแต่ ที่มันจะแตกต่างจาก อู่ทั่วไปนะของรถกระป๋อนะก็คือ เรื่องอะไหล่ คือถ้าเกิดเป็นอู่ที่ทำรถกระป๋อโดยตรงเนี่ยเขาจะมีอะไหล่ชิ้นนั้นเลยไงเราจะไม่ต้องรอครับ เขาก็จะแบบพี่ตัวเนี้ยมันพัง ทำให้เลยได้ไหมเนี่ยเขาก็จะมีเลยเพราะเขาทำรถแนวนี้โดยตรงเขาจะ เหมือนว่าสำรองอะไรไว้ให้อยู่แล้วครับกับรถกระป๋อแต่ถ้าเกิดเป็นอู่ทั่วไปอ่ะอู่ทั่วไปเขาจะไม่ได้สำรองอะไรพวกนี้ไว้ไงมันก็เลย บางอู่เนี่ยคือเขารู้แหละว่าไอ้นี่มันพังไอ้นี่มันเสียแต่ว่าเขาไม่มีอะไรชิ้นนี้มันก็เลยจะต้องรอสั่งรอเบิกอะไรประมาณนั้นครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบรถกระป๋อนะ แล้วก็เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมีรถกระป๋ออยู่คันหนึ่งนะเป็นรถตู้ครับ ก็เดี๋ยวมาชี้เป้ากันแล้วกันนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะเดี๋ยวผม ก็จะพยายามมาตอบให้นะถ้ารู้นะครับถ้าเรื่องไหนไม่รู้ก็ไม่ได้ตอบนะครับ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเราก็มี รถเล็กเคคาครับเป็นรถตู้ครับมานำเสนอกันนะคันนี้เป็น Daihatsu S70 นะครับนะเป็น S70V ครับเป็นรถตู้นะครับ ก็รายละเอียดคันนี้ เจ้าของบอกว่าแอร์เย็นครับช่วงล่างดีนะ ระบบไฟนี่ใช้ได้ทุกจุดครับ ทะเบียนเต็มครับพร้อมโอนนะ รถคันนี้เจ้าของบอกว่ามีผุบ้างนะครับนะบางจุดนะครับ ก็ ราคาก็ตั้งไว้ที่ 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาทครับกับ เจ้า Daihatsu S70 คันนี้ครับก็เป็น รถ ที่ถือว่าเป็นรุ่นค่อนข้างปีลึกอยู่พอสมควรครับก็เป็นรุ่นที่เขา นิยมใช้กันอยู่นะครับนะ แต่ก็ จะขนาดนี่ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่ถ้าเทียบกับตัว S100 จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอกครับนะ ก็ ใครชอบรถตู้เล็กแนวนี้ครับสายปั้นสายสะสมก็ลองดูแล้วกันนะครับ ทรงถือว่าสวยอยู่พอสมควรนะครับแต่ภายในนี่เขาไม่ได้ลงไว้นะผมก็เลย ไม่ได้มีรูปนะครับนั้นด้านหลังนะปกติรถตู้ก็จะเป็นหลังโล่งแหละครับ ก็ลองดูครับใครหารถตู้เล็กอยู่เป็นสายปั้นนะครับ ใกล้เคียงอยากจะได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับคันนี้ 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาท รถอยู่โคราชนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้ผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะผมทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้เลยนะติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ ทรงนี้ใครชอบนะสายแคมปิ้งนะไปทำสีปะผุใหม่ ออกมานี่ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ใครอยากจะได้ไปดูแลแต่ ก็ลองดูนะใครอยากจะได้เอาไปดูแลต่อนะ นี่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ